คณะนิติศาสตร์นั้นเป็นคณะที่เกิดขึ้นใหม่นะครับเป็นลำดับที่ ยี่สิบ ของ มหาวิทยาลัยซึ่งณปัจจุบันนั้นมี อายุ ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะครับแล้วก็มีบัณฑิตจบไปทั้งหมด สิบแปด รุ่นแล้ว เป็นผู้พิพากษาอัยการ จำนวนหนึ่งอยู่ใน บริษัทที่ปรึกษากฎหมายในกรุงเทพ นะครับอยู่ใน เป็นนิติกรอยู่ในหน่วยงานต่างๆ ทางภาครัฐและก็ภาคเอกชนจำนวนมากมายครับ
ชื่อพี่ปื้มนะคะ เปรมสิริเจริญผล จบ นิติศาสตร์รุ่น สิบสาม แล้วก็เข้ารหัส สี่สิบเจ็ด ค่ะของมช. การรู้กฎหมายเนี่ยเป็นประโยชน์กับทั้งตัวเรา แล้วก็กับคนอื่น อย่างน้อยก็คือได้รู้ว่าเรามีสิทธิ์อะไร แล้วก็ใครจะมาละเมิดสิทธิ์ของเราไม่ได้ แล้วเวลาที่เขามาละเมิดสิทธิ์ของเราเนี่ย เราจะทำยังไงได้บ้างค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นก็คือการใช้ความรู้เพื่อที่ให้คนอื่น เอาความรู้ของเราไปเป็นประโยชน์กับคนอื่น คนที่เขาไม่ได้รู้กฎหมายเหมือนที่เรารู้
เรามีโครงการให้คำปรึกษาทางด้านกฎหมาย ที่เป็นโครงการให้คำปรึกษาให้เปล่านะครับประชาชนเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาขอรับคำปรึกษาได้ฟรีนะครับโดยที่เราไม่คิดมูลค่า อันนี้ก็จะเป็นโครงการอันหนึ่งที่ทำให้เราสามารถฝึกนักศึกษาเนี่ยเรียนรู้ ในการปรับใช้กฎหมายเข้ากับ ปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคมได้จริงนะครับนักศึกษาเราที่จบออกไป เวลาไปสอบเป็นสอบเข้าทำงานก็ดีหรือว่า ไปเรียนต่อปริญญาโทนั้นเนี่ยจะได้รับคำชมนะครับว่าเป็นนักศึกษาที่มีทัศนคติที่กว้าง นะครับแล้วก็คำนึงถึงปัญหาของสังคมเป็นอย่างดีครับ
ผมชื่อปารนบุญช่วยนะครับ ชื่อโฟมครับ ตอนนี้เรียนอยู่คณะนิติศาสตร์ มหาลัยเชียงใหม่ครับ ปีสามครับ ผมเรียนภาคพิเศษครับ นิติศาสตร์มีนิติศาสตร์ของมหาลัยเชียงใหม่มีสองภาคเรียน ก็มีภาคปกติ แล้วก็มีภาคพิเศษ ผมเลยลงภาคพิเศษครับ
ในหลักสูตรนิติศาสตร์บัณฑิตเรานั้นเนี่ยพยายามที่จะเน้นคุณภาพบัณฑิตโดยเฉพาะภาษาอังกฤษ เรามี เรามีหลักสูตรในการอบรม English for Lawyer ให้กับนักศึกษาตั้งแต่ชั้นปีที่หนึ่งนะครับจนถึงชั้นปีที่สี่
ตอนแรกก็ จะเรียนเป็น section มีมี section เป็นห้องเรียนเล็กๆนะครับ อาจจะมี คณะอื่นเข้ามาเรียนร่วมด้วย อาจารย์ก็จะมีอาจารย์ทั้งอาจารย์ในคณะ แล้วก็มี เชิญอาจารย์พิเศษ ส่วนมากจะเป็นผู้พิพากษาครับ อัยการด้วย ส่วนมากก็จบมาจากนิติศาสตร์มชครับ
เรายังมีทุน ในการแลกเปลี่ยนให้นักศึกษาเนี่ยไป ไป take course นะครับที่มหาวิทยาลัยต่างๆที่เรามีความร่วมมือในออสเตรเลียอย่างน้อยสองมหาวิทยาลัย นะครับ ที่ยุโรป ที่สาธารณรัฐเช็กหนึ่งมหาวิทยาลัยแล้วก็ที่อเมริกานะครับสองมหาวิทยาลัยคณะนิติศาสตร์นั้นเนี่ยก็จะเป็นคณะที่มีการเรียนการสอนที่ทำให้นักศึกษานะครับมีวิธีการคิด วิธีการที่จะค้นหาปัญหาในการแก้ไขปัญหา แล้วก็คนที่จบนิติศาสตร์ไปนั้นเนี่ย เราถือว่าเป็นเป็นสายสังคมศาสตร์ดังนั้นโอกาสที่จะไปสอบเข้าทำงานไม่ว่างานด้านกฎหมายโดยตรงหรืองานด้านอื่นๆก็ นิติศาสตร์สามารถสอบได้หมดเลยนะครับ ก็ก็เรียกว่าเป็นสาขาที่จบไปแล้วเนี่ยมีโอกาสในการหางานทำเนี่ย กว้างขวางกว่าสาขาอื่นๆ
ก็พอมาเรียนนิติศาสตร์นะครับคณะนี้ทำให้เราเป็นคนมีเหตุผลครับมองโลกมองคนอื่นได้กว้างขึ้นไม่ใช่แค่ยึดแค่ความคิดของตัวเองอะครับ รู้จักมองคนอื่นว่าเขาก็มีเหตุผลของเขา รู้จักคิดก่อนทำรอบเป็นคนรอบคอบมากขึ้นนะครับ
เรียนเพราะอยากได้ความรู้อ่ะจบไป เรียนเพราะอยากประกอบอาชีพอัยการผู้พิพากษาทนายความแล้วพี่จะให้น้องตั้งคำถามอีกอย่างหนึ่งว่า อยากเป็นอัยการเพราะอะไร อยากเป็นผู้พิพากษาเพราะอะไรหรือว่าอยากเป็นทนายความเพราะอะไรหรือว่าอยากเป็นนิติกรเพราะอะไรถ้าเพราะเงินอาชีพอื่นก็ได้เหมือนกันคือชีวิตเราไม่ได้ตอบโจทย์ในชีวิตด้วยคำว่าเงินแล้วมันจะเอาความสุขมาให้หรือเอาคุณค่าในตัวตนของความเป็นคนมาให้ เพราะฉะนั้น ก่อนที่จะเลือกศึกษาให้ดีว่ามัน จะไปสุดทางตามที่น้องได้ตั้งความหมายไว้หรือเปล่า ถ้ามันเลือกถูกทางคุณก็ไม่เสียเวลาสี่ปีห้าปีหรืออะไรที่ผ่านมาแล้วนอกจากนั้นแล้วมันยังจะกลายเป็นฐานความรู้ที่พัฒนา การใช้ชีวิต ไปเรื่อยๆจนสุดทางได้
คณะนิติศาสตร์นั้นเนี่ยไม่ได้ยากอย่างที่หลายๆคนเข้าใจนะครับแต่มันเป็นเนื้อหาที่ท้าทายเป็นเนื้อหาที่เรียนแล้วสนุก ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยได้ลองเข้ามาลองเรียนคณะนิติศาสตร์ดูครับผม